เรียนรู้วิทยาศาสตร์รอบตัวไปกับพี่ทรายบอย สวัสดีครับน้องๆ พี่สายบอยสายบอย พาวิทยาศาสตร์ใกล้ๆตัวมาพบกับน้องๆแล้ว ก็การดูแลรักษาอวัยวะในร่างกายไงล่ะครับ ไม่ยากเย็นอะไรเลยนะครับ แค่น้องๆปฏิบัติตาม พี่สายบอยสายบอย ดังนี้ครับ อวัยวะที่น้องๆต้องดูแลรักษาเป็นอย่างแรกก็คือดวงตา การดูแลรักษาทำได้โดยไม่มองแสงที่จ้ามาก ไม่ใช้ผ้าหรือมือเช็ดตา น้องๆ ควรอ่านหนังสือในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอ วางหนังสือห่างจากตาประมาณ 1 ฟุตอ้อน้องๆ อย่าอ่านหนังสือตอนอยู่บนรถนะครับ อวัยวะต่อมาที่น้องๆ ต้องดูแลอย่างดีก็คือ หู พี่สายบอยสายบอย จะแนะนำน้องๆว่า ควรหลีกเลี่ยงเสียงดังมากๆ ต้องคอยระวังไม่ให้แมลง หรือของชิ้นเล็กๆเข้าหู และไม่ควรใช้ของแข็งแคะหูนะครับ น้องๆครับ น้องๆควรทำความสะอาดโดยใช้สำลีเช็ดหูด้วยนะครับ น้องๆไม่ควรแคะจมูกบ่อยๆนะครับ ไม่ถอนขนจมูกด้วยนะ น้องๆครับ พี่สายบอยสายบอย จะบอกน้องๆอีกว่า การสั่งน้ำมูกแรงๆเนี่ย นอกจากจะไม่ดีต่อจมูก ยังอาจเป็นอันตรายต่อหูอีกด้วยนะครับ อย่าสั่งน้ำมูกแรงนะครับน้องๆ ปากและฟันก็สำคัญนะครับน้องๆ ควรดูแลโดยแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2 ครั้ง หรือหลังอาหารก็ได้ครับอ้อต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และไม่กัดแทะของแข็งด้วยนะครับ และอวัยวะต่อมาก็คือ ผิวหนัง น้องๆ ควรหลีกเลี่ยงไม่ให้ผิวหนังโดนแดดเป็นเวลานานๆนะครับ ต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และดื่มน้ำมากๆ ที่สำคัญก็คือ น้องๆ ต้องอาบน้ำอย่างน้อยวันละ2 ครั้ง และใส่เสื้อผ้าที่สะอาดด้วยนะครับ พี่สายบอยสายบอย หวังว่าน้องๆ คงไม่ลืมดูแลมือของน้องๆนะครับ ต้องล้างมือทั้งก่อนและหลังรับประทานอาหารอ้อน้องๆ หลังออกจากห้องน้ำด้วยนะครับ อย่าลืมตัดเล็บให้สั้นด้วยนะครับ น้องๆทุกคน น้องๆครับ พี่สายบอยไม่ลืมบอกให้น้องๆ ดูแลรักษาเท้าแน่นอนครับ น้องๆต้องตัดเล็บให้สั้นอยู่เสมอ ไม่เดินเท้าเปล่าออกนอกบ้านด้วยนะครับ อย่าลืมครับ อย่าลืม ดูแลรักษาผมของน้องๆด้วย ต้องสระผมอย่างน้อยสัปดาห์ละ2 ครั้งนะครับ น้องๆ ผมจะได้สะอาดสะอาดไงครับ พี่สายบอยสายบอย ขอแนะนำน้องๆ ที่น่ารักทุกคนว่า ถ้าพบว่าอวัยวะใดผิดปกติ ควรไปหาหมอเร็วๆเลยนะครับ จะได้รักษาได้ทัน วิทยาศาสตร์ใกล้ตัววันนี้ น้องๆปฏิบัติตามสุขภาพดีแน่นอน พี่สายบอยสายบอย จะกลับมาพบน้องๆอีกนะครับ สวัสดีครับ